วันนี้พญาเหยี่ยวทีวีนะครับ ได้มา คารวะท่าน พระอาจารย์มงคลนะครับ เนื่องจากในวันที่จะทอดกฐินนะครับ วัดธรรมโมลีศรีมงคลนะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับ อันนี้ก็ คณะกรรมการยกมือไหว้เลยดิยินดีต้อนรับเห็นไหมนี่กรรมการเขาใจดีเขาต้อนรับแขก VIP โดยเฉพาะพญาเหยี่ยวทีวีใช่ไหม
ครับ
โอเค อันนี้คือคณะกรรมการชุดใหม่นะครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัด5 ไร่2 ล้านบาทไม่มีปัญหา วันที่ 29 ถึง 30 ตุลาคมนะ2565 นะครับ วัดธรรมลีศรีมงคลวัดบ้านไตยูงนะครับ ตะแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ จงมีความสุขความเจริญเธอนะครับ อันนี้คือป้ายประชาสัมพันธ์ วันที่ 29 น่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์หลวงปู่หง นะครับ สวดสะเดาะเคราะห์แล้วก็วันที่ 30 ก็ทอดพระกฐินนะครับ มีงานหลายหลายอย่างอยู่นะครับ กรรมการมีอะไรจะประชาสัมพันธ์ไปยังพุทธศาสนิกชนครับ ขอเสียงหน่อย
บอกบุญทุกคนนะคะ
เหรอ
ค่ะ มาร่วม
ให้มาทำอะไร
ค่ะ
มาร่วมทอดกฐินบ่
มาร่วมทอดกฐินนะคะ กับหลวงพ่อ
เหรอ
มงคล
เหรอ
ค่ะ มีสิ่งดีๆเยอะนะที่นี่ให้หวยแม่นด้วย
กรรมการชุดนี้แหละจะได้เป็นกรรมการถาวรตลอดไป
ใครอยากได้หวยมาตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ให้หวยแม่นมาก
ใครอยากมีโชคมีลาภก็ต้องมาหาหลวงปู่
ใช่
ครับ
หลวงพ่อให้หวยแม่นมาก
เอาหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงอยู่นี่
จ้ะ
ครับ
ท่านว่าไงท่านวัยวัจกรมกทายกคนใหม่
ครับก็ฝากสาริกชนทั้งหลายนะครับ ที่จะมาร่วมทำบุญในวัน กฐินนะครับ วันที่ 29 30เนี่ยก็เชิญทุกท่านนะครับ
29 30 ท่าน
มาร่วมทำบุญให้เต็มที่เลยครับ บุญนี้ก็จะหนุนท่านให้เจริญก้าวหน้าและมีความสุขนะครับไม่ว่าเรื่องเงินทองก็ท่านจะไม่ขาดเขินอะไรนะครับ ก็จะอยู่อย่างมีความสุขนะครับ
ครับ
ขอให้ที่ทุกคน ได้มาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ ในวันที่ 29 30 นะครับผม
ครับ อันนี้ก็คือคณะกรรมการชุดใหม่สาธุดีใจมากที่ได้มาพบมาปะ มาสร้างสรรค์นะครับเดี๋ยวขอภาพนิ่งสักภาพหนึ่งนะหนึ่ง สองสาม อ้าวอันนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าไปกราบมาเป็นนั่งอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อ นิดหน่อย ครับ อันนี้ก็ หลวงปู่หงนะครับ อันนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ หลวงพ่อกำลังจัดทำเตรียมพิธีนะครับ เอากราบหน่อยกราบหน่อยเลยเอานี่กรรมการ ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์คร่าวๆก่อนวันนี้นะ ครับ นมัสการนะหลวงปู่หงนะครับหลวงพ่อเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่หงหลวงปู่หงก็ประทับอยู่นี่นะครับ รดน้ำมนต์พร้อมกันคณะกรรมการชุดใหม่นะครับ ครับศาลาโรงธรรมพระธรรมโมลีนะครับ พระครูไพศาลสรคุณวงเล็บสนมอุปถัมภ์นะครับหลวงพ่อวัดสนมเราวันหลวงพ่อสนมนะครับ นี่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์มังกำลังพรมน้ำมนต์นะครับ นะครับ นี่กรรมการชุดใหม่นะครับวัดธรรมโมลีก็กำลัง ให้ สิริมงคลนะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนนะไก่เดี๋ยวก่อน ครับ เอาเคาะเลย หลวงพ่อเคาะอย่างเดียวหลวงพ่อ เขมรนะครับ พุทธศาสนิกชนหลวงพ่อเขมรนะ คาถาอาคมล้วนจะแปลเขมรเป็นไทยไทยเป็นเขมร อาจารย์หมางนะครับมหายโสนะครับ ครับเกจิขมังเวทศิษย์เอกหลวงปู่หงคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็หลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวงมาอยู่นี้นะครับ เอา หันหน้านั่งหันหน้ามานี่เดี๋ยวขอภาพสักภาพหนึ่ง เอาได้นั่ง แบบไหนก็ได้เอาจับนี่หน่อยจับหน่อย ขอภาพนิ่งนะเพราะว่าจะต้องให้เขารู้ หน้ากรรมการนั่งให้ดีนั่งให้ดีขยับนิดหน่อยให้มันติดกัน หนึ่งสองสาม เห็นไหมได้แล้วได้ภาพแล้ว เดี๋ยวภาพหลวงปู่ก่อน หลวงปู่ขออนุญาตนะหลวงปู่นะ หนึ่งสองสาม โดนพญาเยียวหลอก
เป็นทั้งดารา
โดนพญาเยียวหลอกทั้งหมดพวกนี้
หลวงพ่อหมางดังงานนี้เลย
ดังเป็นดาราแล้วเนี่ยนะครับกรรมการฝีนี้เป็นดาราหมด
ดัง
ฮะ โอ้โหนี่พระเจ้า นี่วัดเก่าแก่ที่สุดนะครับ หลวงพ่อรอเก้านะครับนี่หลวงปู่มั่นนะครับก็ลูก เห็นไหมเนี่ย นี่ พ่อรอเก้านะ สาธุสาธุหลวงพ่อรอเก้าอำนาจบารมีหลวงพ่อรอเก้าได้มาช่วย เรียนนิมิต ครับ อันนี้คือวัดธรรมลีนะครับ ครับอันนี้ก็คือ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เอาร่วมด้วยช่วยกันนะ ให้แม่กายเป็นเลขานะเนี่ย <laughs> ให้แม่ไก่เป็นเลขา อ่ะ โอ้ยไก่ไม่เป็นไรให้อยู่ในมุมมืดไป โอเคอยู่ในมุมมืดไปอย่าไป ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เอาท่านพญาเหยี่ยวทีวีจะไปไหนต่อวันนี้นอกจากมาคารวะอาจารย์เป็นทางการแล้ว
อ๋อ
ให้สัมภาษณ์หน่อยนี้พร้อมยังกี่เปอร์เซ็นต์พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ ครับผม
พร้อมที่จะช่วยวัดเต็มที่
ครับผม
ครับ
ในตำแหน่ง
บก
ไม่ใช่ไวยากรณ์เหรอ
โอ้ย ตำแหน่ง
อันนั้นบกก็อีกส่วนหนึ่ง
อะไรตำแหน่งไวยวัจกรนี่
อันนี้ตำแหน่งใหม่ก็คือบกหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวี
อ๋อควบสองตำแหน่ง
คนใหม่ควบสองตำแหน่ง
ก็สองตำแหน่ง
โอเค
และก็ไวยากรณ์
ไวยวัจกร
ก็ไวยวัจกร
วัจกร
คนแรกด้วย
คนแรกของวัด
ทุ่มเทนะ
ครับผม
นี่มัคคทายกนะเนี่ย
มัคคทายก
มกทายก
ต้องทุ่มเทนะ
ครับ ทุ่มเทครับให้กับวัดครับ
ต้องให้วัดได้เกิดนะ
ครับ
ครับ
คือเป้าหมายก็คือเรามีสำนักงาน
รับปากครับรับปากครับ
รับปากนะต้องไปออกแบบเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับ ครับผม
พูดเสร็จต้องไปออกแบบเลยนะ
ครับผม